มันเลยพาเอาน้ำใส่ให้ก็บ่กลืนมันสิกลืนได้บ่มันขับเบิดเลยหัวใจเรานี่เนาะ
โอ้ยทางในแล้วนะทางในแล้วนะมันเน่าแล้ว
เฮาว่ามันเน่ามันเปื่อยไปเลยนะ
มันจนเหม็นออกมาแล้วทางในแล้วนั่น
เว้าพื้นหายคันเราตายนี่ เอาไว้หึงบ่ได้
เอาไว้เฮิงบ่ได้
บ่ได้นะ
บ่ได้เลย
กลับสบายดีพี่น้องเนาะ
สบายด
สวัสดีพี่น้
อืม
ีพี่น้อง
อง
อันนี้ก็เพิ่นก็ไข่ <laughs> มานอนละแง่งอยู่นี่
อันเมียพ่อใหญ่อันเคนผู้เพิ่นเสียชีวิตว่าหั่นน่ะบ่ในคลิปสาวซุยนะ
เออ อืม
กับพี่น้องซุเฮานี่ล่ะ
อืม
เออพี่น้องหั่นแหละว่าแต่ว่าช่วยเอ้ยว่าขอเงินซื้อโทรศัพท์ให้ได้กว่า
อ่า
จะไปหาไปขอเรา
<laughs> อยากโทรไปหาแพนบ่แพนนั่นแหละแพน
เออ
สิ
อยู่
สิเอาผัวน้อยอีกแหละ
เออย่านอยากได้ผัวอยู่
โอ้ย
บ
จะอยากได้โทรศัพท์
่
บ่ทันที่ใด
นี่เนาะ
อยากได้ลิ้นเบิ่งซื่อๆนี่แหละ
อัน แต่เก่าเออฮิปแล้วอ่ะสบายดีพี่น้องขออนุญาตบ่ลุกเด้อพี่น้องวินหัวเออฮิปแล้วอ่ะ
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน สบายดี FC ทุกๆท่าน
มื้อก่อนน่ะเขาไปใกล้น่ะบ่เหม็นเราอ่ะบัดเดี๋ยวน่ะเขาไปใกล้น่ะตามรูของคนตามแขน
เออ
โอ้มันเหม็นออกตาม
ผิวหนังแล้วน่ะ
เอ
ขน
เหม็นตามหูของคนน่ะคูหูของคนมันเหม็นแล้ว
อ
พอมื้อนี้ก็อันเล่าว่า
ก็ปากแล้วน่ะจนเออออกมา
มันอัน
เป็นได้เกาะเมื่อคืนนี่
ต่อไปมันก็ คันอันนั้นก็น้ำมันก็สิไหลออกแถวนี้
มาวี่ให้กว่าฮิปฮะ
เมื่อคืนนี่เป็นได้เกาะ
ฮิปมันก็ไข่
เมื่อคืนนี่นะเมื่อคืนนี่โอ๊ยก็
อืม
บ่
ว่าเราสิไปแล้วเราออก
ออกไปแหละ
ออก
อ๋อ
โอ้
เออมาอีกอ๋อบ่ไป
หกดังแต่เนาะ แต่ว่า
ห้องดัง
เออ
ดังแต่
ดัง
ดังบ่
เออดัง มันคนสิไปนี่ฮะว่าต้องคอยอันนี้
เออ
โอ้ย
เออ
เอ้ยบ้านนี่ก็ได้
ดังอยู่ซ้ำ
โอ้ย ขนลุกเด้
เออ
เสือดงัวเสือดควายพู้นแหละ
โอ้ย
นี่นี่แหละ
ดังทรมาน
ดูพี่น้องเอ้ย
โอ้
แฮง
อันแรกเฮาจังบ่อยากไปนะจังได้กะ
บ่ แบบว่าใจอยากขาดนะห้องีอะ
มื้อนี้ก็มีข่าวด กับครอบครัวแม่ใหญ่
สิให้มันโด่งบ่
อืมอัน
อืม
พ่อใหญ่เนาะพี่น้องเนาะมาอีกแล้ว
ผู้ขาเลยว่าอัน แม่เป็นอะไรแม่
บุญกุศลสะพานบุญสาธุสาธุสาธุผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านก็ได้
เจ็บบ่แม่จังค้าง
ขนลุกเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ยินดอกพ่อใหญ่
แต่บ่ได้ตะกี้น่ะ
เออ
เราบ่ได้เจ็บเรามุนมัดซื่อๆเดี๋ยวนี้น่ะเจ็บแล้วบายตามแขนตามขานี่เราเจ็บเบิดแล้วขาน่ะก็โยบลงมันสิเป็นขาปกติและท้องน่ะก็คือคนสิ
โยบแล้วตายแล้ว
คือคนสิได้ลูกนี่มันต้องขึ้นจากกันบ่แหละ
โอ้
มันต้องแบบคือ
ท้อง น่ะบ่โยบว่าซะซะ
หากมันปั้นเขาคือสิได้ลูกนี่แบบคันมันคนได้ลูกก็เดือนเก้านะแข้งขาโยบ
อืม โอ้ยซีนสมัดเลยฮะเนาะนาง
มันปั้นเขากันท้องน่ะตะกี้ท้องแล้วมันเอเล่บัดนี้มันสวยเขาเห็ดปลายแหลมๆ
เออ มันสิสมัดแล้ว หนังเฮาสมัดเขาแล้วมันคน
บ่
ท้องแล้วนะมันเห็ด
พยาบาลนี่ละผีกไปเอาผ้าห่มออกโลดกระโพดว่าท้องแล้วสิกินหยังได้มันขับเบิดแหละพุงนี่
อิหยังเด้อเฮา ขนาดว่าเหล้าได้นี่พี่น้องคนยังลุก
อืม
อือ
อดสงสารบ่ได้
อืมแม่นนั่นแหละ
เฮาก็เจาะเบิ่งแต่ในคลิป
อือ
สงสารเห็นอะไร
เจ็บบ่แม่เอ้ยจังค้างบ่ได้ยินดอก
อืม
ยังบ่ทัน
เราว่า
บ่ได้ยินดอก
ฮอดเวลาเพิ่นไปเนาะ
โอ้ย
เราก็นอนอยู่กะ
บ่ได้ยินดอกจนงอกๆเลย
หัวเราก็งอกงอกอยู่เรานอนอยู่กับหัวงอก
<coughs> เออหากอัน
เอื้อยคือเมื่อปลา
อืม
เว้าน่ะบ่ได้เว้าซ้ำ
แล้ว
บ่
ว่าอย่าเอาน้ำใส่
หากกินเด้ซะ
เอาน้ำใส่ก็ไหลคืน
ยังก็ไหลขึ้นน่ะนะหักโทษแต่ว่าบ่ใจบ่ขาดหั้นนะยังหักเสียงห้องนะห้องได้หักแบบว่า
อืม
เว้า
ห้องบ่ฮู้เรื่องหั้นนะ
ห้องบ่ฮู้เรื่องห้อง
ห้อง
พางไปหั้นนะแบบว่า
อา
ใจสิขาดแล้วห้องไปนะว่าซั่นซะ
อื
จักแล้วผีคิงเลยพัดโอ้ย
ม อืมเจ็บแล้วเนาะ
อืม
บ่เตือน
หรือว่าแนวใด
สิเจ็บสิ
หากบ่ฮู้เมื่อดอกหากกินแล้วน่ะเหม็นแล้วเด้อนั่น
<coughs> อื
แบบมันบ่ทันตายก็เน่าเนาะ
ม
อืม
บ่เน่าแล้วมันเปื่อยเบิดแหละทางใน
เน่าทางในอะนะ
เฮาอยากมันเปื่อยทางในแล้ว
นะจัง
เออบ่ทันตายก็
มันดีจังมันเลย อืม
ต้มน้ำเน่าน้ำนุ่ม
เอาเราออกมาอาบน้ำวางเกย สุสะบอยสบู่ให้เพราะว่าเฮือนก็เฮือนอันทั่วอยู่เด้
ย่อบ่ได้เราเจ็บ
บ่แล้วอันอาบอยู่แถวนั้นแหละกู้สาดออกของทางลุ่มมันก็บ่ได้มีหยังตารางเฮือนน่ะ
เออ ไม่เนาะ เอามาชูชาบูชาแบงให้เนาะ
แม่นซุยบอกเราเด้อ
อืม
ให้ลูกกับเราเฮ็ด
หามออกมาเนาะสิพอกกึ่งนั่นได้ก็เฮ็ดแน่เนาะอืม
อ้าวเออ ห้ามแบบซุมโตเคยเฮ็ดนั่นแหละ
ห้ามนะต้องได้สี่หาคนผู้ชายถึงสิห้ามเราได้
เออ
คันผู้เดียวนะห้ามบ่ขึ้นอันร้านเคยเราห้ามนะ
สาดน่ะก็เอาถิ่มเลยบ่ถิ่มก็ตากแห้ง
แม่น
โอ
สาดอัน
เออ
้ยเราอะดึงเราขึ้น
นี้ๆๆๆ
หามหามออกมาค่าศาสตร์เนาะสิ
เจ็บเด้เราอะแต่ละโต
เออ
หลายๆคนมาอาบค่าศาสตร์
บ่แหละผู้หนึ่ง
แก้บ่ได้บ่บุ
ผู้หนึ่งย่อก้นผู้
ฮะ
แก้เอา
หนึ่งย่อขา
แก่ศาสตร์นะ
แม่นแก้สาด
ผู้หนึ่งย่อก้น
อู้
จังว่า
ผู้หนึ่งย่อขา
โตใหญ่แห้งอะลิไม่เฒ่าเอ้ย
เพราะว่าเฮือนทางล่างแล้วมันบ่ได้มีหยังเด้
แม่นอืมอาบไปโลดเลยในไสก็ได้
ทางล่างก็เป็นขี้ดินบ่ได้ปูนน่ะ
ย่อมาวางเกยนี่ก็ได้เลยคันสามคน
เออ ซุยเออแม่นๆอาบน้ำให้เลา
อืม
อืม
ร้อนๆแนวนี้น่ะมันแฮ่งเต็กแล้วเนาะอาบูเนาะกลิ่นน่ะ
แม่โอ้แล้วจะว่าเฮาคันเฮาขึ้นไปเฮาสิบอกให้เพิ่นหามลงมาอาบชูสบู่ให้ลาว
อืม อืมให้ลูกเลาเฮ็ดให้
อืม ชูสบู่ชะแบงให้
ผัวก็จนนั่งหลับเบาะเผาเมีย ก็บาปเนาะโอ๊ย
อืม อืมตากะบาปได้ปัตตาเดียวซะเฮาก็ได้
มื้อแต่งคันให้เมียน่ะเพิ่นหายนะพ่อใหญ่น่ะเฮาจังหายนำนะเพิ่นว่า
อื ม
ลงไปถ่ายเพิ่นเด้อเพิ่นว่าลงไปฮอดตารางลบขึ้นมาเสียน้ำตาเป็นรั่วๆตาเดียวเฮาจังมาหายนำ
โอ
อืม
พ่อใหญ่
๊ย
บ่ตาเดียวแล้วคนตาเดียว
อืม
อืมตาเดียวแต่ยังเกิดมา
ผัด บ่เมียสิไปเด้เฮาแต่งคันให้แหละ
<coughs>
อืม
ผัด
นั่นแหละเพิ่นบ่ไป
ออกไปแล้วผัด กลับมาอีก
อื
ยัง
แบบว่า
ม
ไผก็ย้านแต่โตเราเองยังย้านพ่อใหญ่น่ะย้านตายสวรรค์สิ้นดับเราอะ
เบิดยากนะ
อ
อืม
มันสิดับสิมาฮอดนี่อีก2มื้อนี่
ืม มื้อนี้จะค่ำอะบุ 13
บัดกับแข้งขาเราก็แวบลงเบิดแหละ
มื้ออื่นก็สิสี่มื้อฮื้อก็ได้
อืมมื้ออื่น
อื้อฮือโอ้
ผัดแข้งขาเราก็โยบลงเบิดแล้วเด้แข้งขาเราก็
นี่ล่ะ
ภาวนาอยากให้วิทย์หั้นแหละเนาะ
แม่นหั้นแหละ
เป็นไปได้ก็บ่อยากให้ตายใส่แล้วเนาะ
เป็นไปได้ก็ได้
โอ้
วันศีล
แม่น
ยบ่อยากให้ตายใส่วันชินดับชินหยังแหละ
ใหญ่
คันตาชินดาวก็ไปแล้วแหละหั้นเนาะ
โอ้ยตาย
มันก็
ปะ
ก็ขึ้นก็เอาไปก็ขึ้นนะ
แบบลางคนคือคุมื้อนี่คือว่าไต่กระบองลงอะบุคือบ่เห็นไผอยากเอาลงกลางคืนจักเทื่อ
เสียงผ้าก็ยังใส่กระบองไปเนาะ
กลางคืนบ่ไต่กระบองกลางเว็น
ตายมื้อวันเออมื้อตายมื้อวันชินดับเด้
น่ะ น่ะ
ก็ยามแฮมคำหนึ่งเอาลงเขาเจ้าก็ไต่กระบองไป
ซุย
บ่ไปก็บ่
อิหยังอะน่ะ อุ๊ยตกใจเด้คือใหญ่แท้อะบุ
อิหยังอะนะ
ล้มหัวกุด
มึงเห็นอยู่ซะ
ล้มหัวกุด
ลงหัวกูดมันเอาไปตอง
โอ้ป๊าดซะมาใหญ่แท้นั่นน่ะ
อ้าโธ่
จะมาบิดก็เนาะแน่เนาะอัน
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
จนเออ
เออจนชึ่งพังอิหยังวะ
ล้มหัวกุด
พี่หัวกุดพี่น้อง
โอ้โฮๆบักใหญ่ๆเนี่ยพู้
ไอ้แล้วพี่หัวกุดกลางเว้น
<laughs> เลขติเด้นี่น่ะแม่ใหญ่ว่าแนวใดนั่นน่ะใจ มาเลี้ยงแม่เฒ่าแล้วแหม
แล้วยกมือขึ้นเลย
<coughs> ยกได้เด้อค่ะ
เราโอ้ยแล้วยกสี่ยกหาเลย
ไปนั่งผู้ยาย
เลย มาว่าจะซื้ออีกรอบสองนั่นแหละ
ถ้าแม่นเมื่อวานนี่ซื้อต่อน่ะถืออีกเลขมาน่ะ
เอาใบเก่าไว้ก็แล้วกัน
มันออกข้างล่างถ้าซื้อก็ซื้อทั้งบนทั้งล่าง11 ตรงๆเนาะ
ยายก็สินอนอยู่นี่
ลูกก็
ว่าจะซื้ออีกว่าเนี่ยถืออีกว่าเนี่ย
เจ็บเบิดก็คือ
มึงน่ะถือ3,000พู้ตาย อันมือซื้อกับกูน่ะบ่ถือบ่
ถือกันมือถือกับเจ้า
มึงซื้อเลยหยังเกาะ
หาซี่เลย
แมว
หาสี่ตัวเดียว
เอ้าพอดีแท็กพันเห็นยาพอเสาเสากับเสาหาเสาสี่
อืม
เสาสี่เสาหากันยังวะ
อืม
เออ เอาไปซื้อซะนะผัวเห็นยาพอยาถ่าน ยาถ่านเสาบ้านนั่นน่ะพอดีแท็ก
หัว หลานหลินคู่เขา
<laughs> พันเพิ่นเอาปืนให้ บอกหนึงว่าซั่น
อ
เออื
มปืนกะหาพอแห้งอะ
<coughs> ปืนก็หาบ่ปืนก็แปดติ
เศร้า ปืนแปดบ่เออแปด 864
<laughs>
บ่เฮ้ย
จักมันออกยังบ่ใจ
มันออก6 5 4ข้างล่างมันก็ออก8 6
น่ะ
นาน
มันเกี่ยวกับเบิดอยู่เนาะ
เกี่ยวกันเฮาเอาบ่เป็นเอาหาเอาเงินไปให้แม่ใหญ่ต่อ แม่ใหญ่ผู้ เพิ่นโซ่ท้องไข่หั้นแหละ
ขอขอบใจหลายๆเด้อที่เมตตาครอบครัวแม่ใหญ่เนาะแม่ใหญ่ล้วน
ช่วยๆกันไป
แล้วก็มาทาง J สายแดกเนาะสายแดกเพิ่น ก็มีอยู่500 บาทเนาะ
จากเอื้อยทางฝั่งไทย
จากเอื้อยทางฝั่งไทยบ่เออจาก
เพิ่น แม่นเพิ่นฝากมา1,000เพิ่นให้เฮาน่ะ500
เอออ่ะขอขอบมกขอบใจหลายๆกะ
บ่ได้อั่น
ผู้เป็นสะพานบุญมาให้กะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้ออยู่เย็นเป็นสุขและสุขภาพเข้มแข็ง ให้มันยืนมันยืน
สาธุสาธุสาธุ
ผู้ผาเงินมาให้ก็ให้ลุกให้เรื่อง ให้ห่างให้มีขึ้นเรื่อยๆ
สร้างลูก สร้างลูกปลุกขึ้นปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
สร้างให้ลูกปุ๊บให้ขึ้นแหละ
พอได้เฮ็ดละโง่
บ่ได้ได้ไปเยี่ยงเท้าเดี๋ยวนี้
บ่กินจะเท่าใดมื้อนั่นแหละ
เอาโคมมาส่งเอาโคมไปเทิงบ่ได้ผู้ใดนั่นน่ะ
ลูกเขาวี่
อ่ะขอขอบใจหลายๆ
ก็ฮอดเทิงมือเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเงินทุกกีบทุกบาทก็ได้
เออ ก็เออถูกกีบถูกบาทก็ฮอด
คือเฮาเว้าเด้อพี่น้องเด้อเฮายังบ่พร้อมที่สิไปเห็น
<laughs> เพิ่นยังอยากมาส่งให้แต่ยายเงิงให้ยายเงิงเอาไปต่อเนาะกะ
แม่น ไปก็ฮอดมือลูกมือเต้าเพิ่นคือเก่ามือผัวเพิ่น
ยายเงิงก็จะเอาไปต่อ อืม อืม อืม
ซื้ออยู่ซื้อกิน
หอดคือเก่า
อืมอืมนั่นแหละ
พี่น้องเอ้ย
ซื้ออยู่ซื้อกินกะซื้ออยู่ซื้อกินหั่นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็
เก็บเมี้ยนค่าเหล้าบ่ใหญ่บ่สูง
เก็บเมียนถ้าเราบ่แม่นถ้าเราบ่ใหญ่บ่สูงก็เงินม่วนนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยพอได้
อืม
คั
ช่วยเนาะ
นเพิ่น
เออ
ช่วยกันเล็กๆน้อยๆ
เป็นปานน่ะคันเพิ่นเซาดีลูกย่างก็โกย
คนเรือโลก
โอ้
โอ้ยอีหลีหั้นแหละ
บ่มีหมองอยู่แหล้ว
<laughs> บ่มีหมองอยู่แล้วคนน่ะบาดนี้มันหนักแห้งอะเด้
หนักแฮง
เอาน้ำใส่ก็ไหลขึ้นทอแต่ว่า
จน
ใจบ่ขาดนะ
มีแต่รอเวลาสินะ
มีกลิ่นมีอายเนาะมัน
เออ
เวลาเราเบิด
บ่ทันถึงเวลา
แบบว่า ซ้ำเป็นบ้านะลุกงงๆเงงๆไปได้ก็หัวก็เบ็ด ตาก็บ่มึนบ่หยังนะแบบว่า มันลุกไปก็แบบว่าส่ำผีแหละนะหันว่าซะซะ
เออ
แล้วเป็นงกๆ
อือ อือ
หากกันจ่อยน่ะบ่จ่อยเนาะของคนอ้วนคนใหญ่มีแต่
โอ้ยของไข่อืม
มีแต่ไข่ให้แม่มันโยกก็สิจ่อยอยู่คันโยกมันก็คัก
ดีแต่มันบ่แตกเนาะ
อืมย้านเฮาย้านแต่ใจขาดจักว่าสิแตก
เฮาว่าไข่นี่เฮาว่าแตกทางในเฮามันจั่งเหม็น
อือ
เนาะ
ทางในน่ะแตกแล้วมันจะส่งกลิ่น
เออจั่งว่ามันเหม็น
เว้าพื้นฮ้ายนี่ใจขาดนี่ฮักเจ้าย้านว่ามีน้ำมีหยังไหลคืนอยู่เฮาว่าเนาะ
เราเหี่ยวเด้
มันสิไหลออก
อืม
มันก็สิไหลออก
ทางหูแหมมันไหลแน่นอนทางหูน่ะ
อืม
มันสิออกทางหูน่ะ
อืมมันสิไหล
มันสิออกไปเบิดแล้วถึงปากถึงหยังเนาะ
แม่น
เออ
อืม
บัดใจขาดนี่เนาะ
อืม
ทั้งก้นทั้งกอยเนาะ
ออกไปเบิดทุกที่พู้นแหละ
โอ๊ ย จะมันไข่หยังซะน่ะมีหยังจะไปใหญ่อยู่หั่นน่ะ
คันว่าอันไปดูดก็บ่มีบ่
โต
บ่มีน้ำเพราะว่า
เออ
อื
จักมันสิตกอยู่ในไสแหละน้ำจักมันสิมาไข่อยู่ในไสแล้วเราก็บ่จักนะเว้าพื้น
ม บ่มีน้ำผัดไข่หยังซั้นเนาะ
เออ
ตาเหยือง
เครื่องในเราน่ะมันบ่หับแหละของมันจังส่งกลิ่น
คือมันโยดเบิดแล้วบ่ตับไตใส่
มันบ่ตอบสนอง
มัน
พุง
ว่าซั้นซะ
บ่ตอบสนอง
คือแบบว่ามันตายแล้วทางในน่ะ
อืม
อืม
มันบ่ตอบสนอง
ย้าน
<coughs> ก็คนเราทุกคนมันก็
อืม
ปรารถนาว่าอยากอยู่ดีมีแรงอยากมั่นอยากยืน่
แม นแม่น หากได้ไผก็บ่อยากเป็นไผก็บ่อยากตายดอกมันหากเป็น
มีแต่ แม่น แม่น
อืม
เพิ่นแต่งมาแนวใดก็แนวนั้นแหละ
เออเพิ่นแต่งมาผู้เอามาน้อยผู้เอามาหลาย
แม่นผู้ไปง่ายผู้ไปยากว่าซั้นซะ
ผู้ลางคนก็หนุ่มๆก็ตายเออ แบบว่าเพิ่นไปยากว่าซั่นซะ
คันว่าบ่เชื่อก็คือเชื่อเนาะเรื่องอันนี้
อืม อืม
มันโลดแม่นจริงๆคือจั่งว่า
เฒ่าก็ตายบ่เฒ่าก็ตายบ่
อืม
หัวดำไปก่อนหัวดอนน้ำลังก็มี
แม่น แม่น
ความตายมีแค้นคอกูบัดย่างตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง
แม่น มีแต่อยู่เป็นคนเฮ็ดให้เราได้เป็นคนชาตินี้ก็เฮ็ดความดีไว้
มันแม่นมันแค้นคออยู่เว้ย <laughs> ตายยามไร
บางคนก็ไปง่ายก็ไปนอนกินข้าวอิ่มนอน ดีๆก็ไหลตายไป
ลางคนผัดอยู่ดีๆก็ไปผูกคอตายบ่
แม่น เออ
เอออันผู้อันนั้นก็เออ
มันฮอดมื้อ
ถือมานี่
อะ
มื้อไผมื้อมันนะเฮ้ย
มือไผมือมันนะเพิ่นกำหนดแม่นหายแล้วบางคนก็ออกหนทางรถเหยียบจะ
อืม
เห็นบ่
ลืด
อืม
อันเด็กน้อยคือบ้านอาจารย์
เออผูกคอตาย
ได้แต่อยากเออได้แต่ว่าอยากไปผูกคอตายเนาะ
เข้าโรงเรียนม .4 น่ะ อา
แต่เด็กน้อย
อา
มันถือมาขาด
มันถือมา
มันจะว่ามันถือมา
ใจขาดเลย
ตะปูมันผูกเสือกอะไรลอยนี่
เทเออ
โอ้ยแมงวันได้จั่งลงบ่ขวงแท้บ่อื้อ
โอ้ยฮอดมือ ไขออก
ลงน้ำผู้ข้า
จะกินด้วยมันวะ
เอออันตะปูบ่ผูกเชือกอะไรลอย
โอ้ยผูกใส่ตะปู
ผูกตะปูตอกใส่ค้างเฮือนนี่
อือ
อ๋
ตอกใส่
ย
มันฮอดบ่ได้แค้นซำนะเนาะบ่
มันบ่ได้แต่งคันอีกบ่ซะ
เขามีขัน
มี
นี่
น่ะโอ้น้อยๆก็เฮ็ดเป็นเนาะ
เออ
มันมีแนวแหละคันว่าแนวนั้นเออ
เออมันฮอดมือมัน
ขี่เคียนมาสำนันอายุถือมาสำนัน
จะได้จักสิ
อืม
แต่งขันเป็นผีช้างเป็นเนาะ
ม.4 มันสิจักบ่ทันจักหยังดอกคุมื้อนี้เว้าพื้นนั่นก็
ม้อยม อือ
รู้จักแต่ผู้รู้จักพี่น้องคือน้องดีแท็กหั้นแหละก็ว่ารู้จักความก็แล้วแต่รู้จักความคันหาคันหยังเขาบ่จักดอก
อืม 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 แม
ช่วยแล้ว
่
<laughs>
ค่ะอืม
ช่วยเลยปุ๊กคือบ่ไปโรงเรียนนะคะ
แม่น่ะ
อืม
อันนี้ว่าปืนผูกคอตายลามไปเนาะพี่น้องบ้านอาจารย์
ไขประตูเข้าไปไขบ่ได้มันหลอก
มันหลอกเออ
ตี
แล้วเฮ็ดได้ได้บาดนี้
ตีนค้ำเข้าไปเพราะว่า กู้เข่าจะงอกอยู่แข้งเกเร
โอ้ย
โอ้ยคู่เข่า เออ
จะแม่นสาด
เสื้อผูกนะก็ว่าสายไพ่บ่
อืมยานๆหนึ่งนะ
อืม
ตาย
คือจะว่าผูกอยู่ในนี่ซ้ำ
เออ ผูกอยู่ในข้าง บ่ได้ฮอดคอซ้ำ
ตาย
มาหักมิ่งไปแหละเนาะ
มีแนว
มีแนวมาเอา
คันว่าบ่ล็อกประตูยังว่าสิคนอันฆ่าฆาตกรรมเนาะ อันนี้ล็อกประตูทางในเพราะว่า โอ้ ขี่รถอีห่างออกมาแล้วมื้อนี้พี่น้อง
มันอยู่นำข้างนี่เชือกก็ได้ปะวะ
เขาถ่ายลง
เบิดกรรมเบิดเวรไผมันเนาะ ผู้สร้าง
แท้มันบ่พอหัดเนาะแม่นบ่
ผู้สร้างกรรมมาหน่อยมาหลาย
เออ หัดกะแบบว่ามันแข็งนะ คันนั่งอยู่กับ
สองซ้อนสามซ้อน
เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋า เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปนี้ก็ได้พี่น้องจ๋า
สบายดีพี่น้อง
กับท่านใดที่ใจบุญกุศลก็อยากให้เฮาเป็นสะพานบุญ หรือว่าอยากทำบุญกับครอบครัวแม่ใหญ่ก็ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็พร้อมแล้วก็ยินดีที่เป็นสะพานบุญต่อเนาะ สาธุ สาธุ สบายดี